หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน ล่าสุดนรก ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่แปด ขบวนลำเลียงคนเจ็บจากค่ายภูน้ำสาออกเดินทางกันอย่างไม่เร่งร้อนนักจากกล้องส่องสองตาในมือของจ่าดาวเหนือที่ส่องลงในหุบเขาเบื้องล่างมองเห็นไอ้สหายโชตินอนอยู่บนเปลขากางเกงด้านขวาถูกตัดขาดออกผ้าพันแผลสีขาวมีสีแดงตรงบาดแผลพันรอบขาเป็นรอยกว้างขนาดคืบถึงมันจะนอนบาดเจ็บอยู่บนเปลนั้นปืนพกแบบ ซี พี เก้า มม ยังคงคาดอยู่กับเข็มขัดปืนที่เอวมันอย่างเดิมนั่นแสดงถึงความทรหดและธาตุแท้ของความเป็นนักรบของมัน ขบวนเดินทางของมันจัดคนนำหน้าสามตามหลังสามที่เหลือแบ่งกันคุ้มกันทั้งสองด้านข้างทุกคนอาวุธครบมือทั้งระเบิดมือแบบสากกระเบือห้อยเอวครบทุกคนกำลังทั้งหมดนับแล้วได้ยี่สิบสองคนพอดีคงไม่ยากถ้าจะเข้าโจมตีแล้วชิงตัวสหายโชติออกมาที่จะยากก็คือปืนพกกระบอกที่เอวของมันจะทำให้มันต้องต่อสู้และนั่นหมายความว่าโอกาสจับเป็นมันเป็นอันหมดกันไป จ่ายุทธพงศ์เดินเข้ามาหาจ่าดาวเหนือขณะที่จ่าดาวเหนือยังคงเพลินอยู่กับภาพในกล้องนั้นอยู่ โจมตีกลางทางเลยได้ไหมพี่ ก็อยากทำแบบนั้นว่ะแต่ตอนนี้คงยังทำไม่ได้เพราะระยะทาง เจ็ดแปด กิโลถึงหมู่บ้านเสียงปืนของเราจะเรียกพวกในค่ายกับพวกในหมู่บ้านออกมาถึงเราได้ตัวไอ้โชติมาเราก็คงเอาตัวไปด้วยไม่ได้แน่ ทุกคนได้ยินและเข้าใจในเหตุผลของหัวหน้าชุดแล้วจัดการตรวจตาสิ่งของกันอีกครั้งร่องรอยการมาพักนอนถูกกลบเกลื่อนอย่างเดิมเส้นทางของการแกะรอยช่วงแรกถูกกำหนดขึ้นตามรูปการแล้วพวกไอ้สหายโชติต้องเข้าหมู่บ้านแน่จ่าดาวเหนือไม่เดินตามรอยมันแต่ใช้การเดินในป่าตัดขึ้นยอดเนินข้างหน้าที่ห่างออกไป สามถึงสี่ กิโลเมตรนั้นแทนเพราะถึงอย่างไรเสียเส้นทางในป่านี้คงมีทางเส้นนี้เพียงเส้นเดียวเมื่อถึงยอดเนินนั้นแล้วจึงค่อยหาทางจับเส้นทางเอาใหม่ ขบวนเดินเริ่มขึ้นอีกครั้งจากขบวนเดินของไอ้สหายโชติที่ล่วงหน้าไปแล้วประมาณสามร้อยเมตรไอ้เล็กกับจ่ายุทธพงศ์รับอาสานำหน้าขบวนตัดลงสู่ก้นหุบบุกเข้าไปในดงทึบนั้นป่าไม้ใหญ่ที่ใบทึบด้านบนบดบังแสงแดดกระทั่งพืชชนิดอื่นที่โคนต้นไม่สามารถแทรกขึ้นมาได้บางตอนหนาขนาดท่วมตะตุ่มช่วยให้การเดินนุ่มนิ่มเหมือนเดินไปบนพรมผืนใหญ่ตลอดเส้นทางไม่ปรากฏร่องรอยของคนเดินผ่านมาก่อนเลยพวกล่าสังหารพอจะเบาใจได้บ้างว่าคงไม่มีการพบกับพวกมันอีกในป่าทึบแห่งนี้ บ่อยครั้งที่จ่าดาวเหนือต้องใช้เข็มทิศตรวจสอบทิศทางการเดินทางในดงทึบที่ไม่สามารถมองเห็นสิ่งไกลๆออกไปอาจทำให้หลงวนอยู่ในป่าแห่งนั้นได้แต่ไอ้เล็กที่นำทางดูเหมือนจะมีสัญชาตญาณพิเศษในการเดินป่าทุกครั้งที่มีการเดินขอให้กำหนดทิศทางให้มันเท่านั้นแหละไอ้เล็กออกนำทันทีโดยไม่มีการดูเข็มทิศเลยไอ้เล็กสามารถนำทางตัดตรงดิ่งเข้าหาได้ทันทีแม้จะมองไม่เห็นจุดหมายขณะเดินก็ตาม ดังนั้นช่วงเวลาเพียงสองชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นพวกล่าสังหารก็มาถึงยอดเนินที่ต้องการดูจะเป็นความบังเอิญหรือโชคช่วยก็สุดจะเดาพวกล่าสังหารพบเส้นทางนั้นบนยอดเนินนั่นเอง จ่ายุทธพงศ์กับไอ้เล็กตรวจหาร่องรอยคนเดินผ่านเพื่อจะให้รู้ว่าพวกไอ้สหายโชติมันผ่านไปแล้วหรือยังกระทั่งทั้งสองคนยืนยันว่ายังไม่ผ่านแน่นอนจ่าดาวเหนือเริ่มลังเลเราล้วงแผนที่ออกมาตรวจสอบอีกครั้งก็ยังไม่แน่ใจว่าพวกไอ้สหายโชติมันจะผ่านมาทางนี้หรือยังเพราะมันคงไม่พาคนเจ็บขึ้นเขาลงห้วยให้กระทบกระเทือนมากนักหรอกและไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะเดินหนีหมู่บ้านที่จะถึงอยู่ข้างหน้านี้ กล้องส่องทางไกลที่ถูกล้วงออกมาแทนที่ส่องกลาดไปมากระทั่งได้คำตอบ มาแล้วเว้ยมาแล้วไอ้เวรเพิ่งจะมาถึงจ่าดาวเหนือพูดออกมาทำให้ทุกคนหันไปมองทางนั้นกันหมด ซุ่มเลยไหมพี่ไม่ต้องหรอกวชาติจ่าดาวเหนือเป็นคนตอบเอางี้แล้วกันพวกเราพวกมันยังห่างพวกเราเกือบกิโลยังไงใช้เส้นทางนี้แน่เราเล่นไปก่อนมันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องลงไปเดินในดงในป่ากันอีกเอางั้นก็เอาพี่งั้นไอ้เล็กไปได้แล้วมึงคราวนี้ไม่ต้องระวังพ่อมึงนะเพราะไอ้ชาติมันระวังหลังให้แล้วให้มึงระวังชาวบ้านญาติข้างพ่อมึงให้ดีก็แล้วกัน ไอ้เล็กหัวเราะแล้วเร่งฝีเท้าออกนำหน้าไปตามคำสั่งส่วนที่เหลือจัดรูปขบวนแล้วออกเดินทันทีโดยไม่มีการรีรอใดๆอีกทั้งการมาเดินทางในช่วงนี้หากเส้นทางปลอดภัยจากทุกสิ่งแล้วก็ควรจะเร่งความเร็วออกไปให้ได้พื้นดินที่แข็งปานหินในหน้าแล้งช่วยให้ไม่เกิดรอยพื้นรองเท้าจากรองเท้าคอมแบททำให้พวกล่าสังหารเบาใจลงไปได้มากแม้กระนั้นก็ยังต้องระมัดระวังที่จะไม่ให้เกิดรอยอยู่ดีบ่อยครั้งที่พวกเขาต้องเดินคอยสำรวจรอยเท้าของพวกเดินหน้าไปด้วย เกือบสองชั่วโมงที่พวกล่าสังหารเดินนำหน้าพวกไอ้สหายโชติออกจากดงทึบก็พบทุ่งโล่งที่ไม่กว้างนักพื้นดินถูกดัดแปลงเป็นนาข้าวกันหมดหมู่บ้านประมาณสิบหลังคาเรือนปรากฏให้เห็นไม่น่าเป็นไปได้ว่าในป่าดงทึบเช่นนี้จะมีบ้านเรือนคนมาอาศัยอยู่เพราะการมาอยู่แบบนี้พวกเขาไม่มีทางติดต่อกับโลกภายนอกได้เลยจ่าดาวเหนือสั่งหยุดขบวนเดินแล้วมองไปรอบๆทิศของหมู่บ้านนั้นกระทั่งได้เนินสูงที่เหมาะสมแก่การตรวจการในหมู่บ้านทั้งสิบสองคนจึงขึ้นไปประจำการทันทีแผนที่ถูกกางออกอีกครั้งกำลังทั้งหมดถูกเรียกเข้ามารวมพล จากหมู่บ้านเนี้ยมันน่าจะไปบ้านนี้ระยะทางประมาณสามสิบกิโลกูกลัวว่าจะมีค่ายของพวกมันตอนกลางทางแต่ถ้าไม่มีเราจะซุ่มมันยังไงลดจำนวนคนมาลงสักสิบสองคนกับให้บาดเจ็บลงอีกจะได้ถ่วงความเร็วในการเดินของพวกมันเชื่อว่าพอพวกมันมาถึงอย่างดีแค่พักกินข้าวแล้วมันก็คงออกเดินทางกันต่อเลยแล้วคืนนี้ทั้งคืนมันคงต้องเดินเดินเดินเพราะมันรู้ว่าไอ้โชติต้องค้างไว้นานไม่ได้ยังไงพวกเราเตรียมตัวให้พร้อมไว้แล้วกัน เกือบบ่ายโมงของวันนั้นขบวนของไอ้สหายโชติจึงมาถึงเขตหมู่บ้านชาวบ้านหลายสิบคนออกมาให้การต้อนรับเป็นธรรมดาของหมู่บ้านที่ตกอยู่ในอิทธิพลของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่มักจะมีแค่คนแก่เด็กแล้วก็ผู้หญิงส่วนชายหนุ่มจะไม่มีเพราะต้องเข้าป่าเป็นกองกำลังให้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในครั้งนี้ก็เช่นกันจึงไม่มีชายหนุ่มออกมาให้เห็นเลยแม้แต่คนเดียว จ่าดาวเหนือสั่งการออกเดินทางต่อทันทียอดเนินข้างหน้าในเส้นทางระยะสามสิบกิโลเมตรถึงเขตหมู่บ้านต่อไปคือที่สังเกตการดูว่ามันจะใช้เส้นทางนั้นหรือไม่พวกล่าสังหารไม่หวั่นเกรงอันใดที่จะต้องเดินในดงทึบอ้อมหมู่บ้านเพื่อจับเส้นทางนั้นกระทั่งถึงเนินที่ต้องการกองส่องสองตาจับได้อย่างชัดเจนด้วยเวลาพักเพียงชั่วโมงเดียวพวกมันก็เริ่มเดินทางต่อด้วยจำนวนคนยี่สิบสองคนเท่าเดิมพวกล่าสังหารออกเดินทางต่อทันทีเมื่อแน่ใจว่าเหยื่อสังหารออกเดินตามมาเหมือนโชคจะช่วยอีกครั้งในบ่ายจัดๆของวันนั้นไอ้เล็กรายงานกลับมาโดยเสียงร่าเริงแหล่งน้ำพี่น้ำตกด้วยความคิดของจ่าดาวเหนือเดินทันทีเพราะระยะทางที่ออกจากหมู่บ้านมาเกือบสิบกิโลเมตรเชื่อได้เลยว่าจุดนี้ต้องเป็นจุดพักกินข้าวของพวกมันก่อนจะเดินทางต่อในตอนกลางคืน จ่าดาวเหนือเรียกพรรคพวกมารับแผนอีกครั้ง เรามีเวลาอาบน้ำกันแต่ว่าไม่ต้องอาบหรอกว่ะถ้าจะลงใช้น้ำตอนนี้ระวังรอยรองเท้าหน่อยเดี๋ยวไก่ตื่นหมดตกลงเราใช้บริเวณนี้ตัดกำลังมันก็แล้วกันกระจายกำลังให้เต็มครึ่งวงกลมเดี๋ยวเขาเลือกที่กำบังอีกทีการยิงให้ยิงแบบซิงเกิลนะเว้ยระยะแค่ห้าสิบคงไม่พลาดครั้งแรกเอาให้ลงก่อนคนละศพถ้ามีโอกาสค่อยเก็บรายต่อไปสำหรับไอ้โชติปล่อยมันอย่าไปแตะต้องมันเพราะยังไงยังไงมันก็ไปไม่รอดอยู่แล้วเราต้องการจับเป็นเว้ยการถอนตัวใช้ด้านหลังนี่เราก็ไปพบกันที่จุดนัดพบเส้นทางข้างหน้าสามกิโลเมตรถ้ามันตามล่ะพี่ ก็ชุดระวังหลังถอนตัวมาแนวนี้ยิงตึงไว้ก่อนแล้วถอนตัวให้กองกลางยิงแทนกองหลังมึงถอนตัวไปให้เลยกองหน้าแล้วรักษาด้านหน้าแทนกองกลางพอตึงแล้วให้เลี่ยงออกข้างแล้วสลายตัวไปพอกองกลางสลายตัวกองหน้ากับกองหลังก็สลายตามการถอนตัวจะง่ายถ้าเก็บมันได้ครบสิบสองคนในชุดแรกยังไงยังไงกูคิดว่าถ้าได้สิบสองคนมันจะเหลือสิบมันคงออกตามแค่สี่ถ้าเป็นแบบเนี้ยถอนพร้อมกันให้หมดให้กองกลางถอนแบบเป็นตัวล่อแล้วให้ปีกทั้งสองข้างเก็บไอ้สี่คนที่ตามมาแล้วจึงค่อยสลายตามไปพบที่จุดนัดพบโอเคไหม จ่าดาวเหนืออธิบายด้วยการเขียนแผนที่บนพื้นดินประกอบพวกล่าสังหารนั้นเข้าใจดีแล้วว่าใครบ้างที่อยู่กองหน้ากองหลังหรือกองกลางทั้งนี้การโจมตีแบบโฉบฉวยแบบนี้มันเป็นยุทธวิธีของพวกผกคนั่นเองไม่แปลกอะไรที่จะเอามาใช้กับมันเพราะเชื่อว่ามันคงไม่คาดคิดหรือคงคิดไม่ถึงว่ามันจะถูกหนามของมันแทงอกมันเอง หลังจากนั้นก็เป็นการเลือกจุดซุ่มของแต่ละคนทั้งนี้โดยการสังเกตจุดที่ที่มันเคยลงไปใช้น้ำในลำธารเป็นจุดศูนย์กลาง พี่ผมว่าไม่ต้องใช้การโจมตีโฉบฉวยหรอกเล่นถล่มแม่งแบบติดพันให้แหลกไปเลยไม่ได้เหรอไอ้เล็กถามขึ้นขณะที่เดินตามหลังหัวหน้าชุด ก็อาจทำได้แต่ดูผลการปฏิบัติชุดแรกก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหรือจะใช้การถอนตัวเพียงบางส่วนแบบหลอกมันแล้วให้พวกที่เหลือเก็บต่ออีกเที่ยวก็ได้ยังไงมึงอย่าเพิ่งประมาทฝีมือไอ้โชติมันนะเว้ย จ่าดาวเหนืออดไม่ได้ที่ต้องพยายามคอยดึงคนของตนไว้บ้างเพราะบ่อยครั้งที่ทำการโจมตีอย่างบ้าระห่ำแล้วต้องรับการสูญเสียกลับมามันไม่คุ้มกันเลยหากต้องเป็นเช่นนั้น การเลือกจุดซุ่มเป็นไปด้วยความเรียบร้อยทุกคนเข้าใจในแผนการถอนตัวทุกขั้นตอนเป็นอย่างดีแม้ว่าทุกคนจะมีประสบการณ์ในการรบมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็ตามจ่าดาวเหนือในฐานะหัวหน้าชุดยังอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงทั้งนี้เพื่อความไม่ประมาทจึงต้องมีการอธิบายจนกว่าจะเข้าใจนั่นเป็นคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งของจ่าดาวเหนือและนั่นจึงทำให้ภารกิจต่างๆที่ได้รับมอบสำเร็จลงด้วยดีทุกครั้งและลูกน้องทุกคนมักปลอดภัย ทำไปทำมาพวกล่าสังหารทั้งสิบสองคนไม่มีใครสนใจกับแหล่งน้ำในลำธารนั้นเลยแม้อยากอาบน้ำก็ตามมันเป็นความอยากในตอนแรกที่มาถึงแต่ตอนนี้เมื่อรู้ว่าต้องมีการเผชิญหน้ากับไอ้ศัตรูตัวสำคัญความที่อยากเผชิญหน้ากับศัตรูจึงมีมากกว่าอาวุธและอุปกรณ์บางอย่างถูกตรวจตายครั้งที่กำบังถูกดัดแปลงให้เหมาะสมและดีขึ้นหลังจากนั้นการสูบบุหรี่คอยเวลาคือสิ่งที่ดีที่สุด ไอ้มนรับหน้าที่ดูต้นทางเริ่มรายงานเข้ามา มาแล้วโว้ยเป็นฝูงเลยระยะแปดร้อยเมตรไม่เกินว่ะ ทุกคนเตรียมเข้าที่บุหรี่ดับแล้วเก็บก้นกิ่งไม้ใบไม้พลางที่ซุ่มถูกตรวจเป็นครั้งสุดท้าย อาการทุกอย่างเหมือนเดิมเดินนำหน้าสามคนคุ้มกันด้านข้างหลังท้ายเหมือนเดิมไอ้มนรายงานเข้ามาอีกครั้งด้วยเสียงที่ไม่ดังนักบรรยากาศตอนนั้นสุดจะเงียบเสียงน้ำที่ไหลดูเหมือนจะดังแข่งกับเสียงเต้นของหัวใจในภารกิจแบบนี้พวกล่าสังหารรู้ดีว่าความใจเย็นเท่านั้นที่จะทำให้ภารกิจสำเร็จ เวลานาทีผ่านไปเสียงคนเดินเท้าที่ลงพื้นดังมาให้ได้ยินแม้แต่เสียงสั่งการให้เข้าพักที่บริเวณแหล่งน้ำนั้นแล้วกระทั่งไอ้คนนำขบวนของมันเริ่มโผล่มาอีกหลายๆคนเริ่มทยอยตามมาติดๆไอ้คนแรกหยุดอยู่กับที่กวาดสายตาสำรวจดูบริเวณไอ้คนที่สองไอ้คนที่สามทำตามแต่มันก็ได้เพียงตรวจด้วยสายตาในระยะที่ห่างไกลเกินไปเท่านั้นจึงไม่มีทางพบว่าพวกล่าสังหารกำลังจ้องเอาชีวิตมันอยู่เลย กระทั่งกำลังทั้งหมดลงมาสมทบไอ้ชุดนำทางจึงเดินนำไปที่ริมน้ำร่างของไอ้สหายโชติถูกหามไปที่ริมน้ำเช่นกันใบหน้าที่ขาวซีดของมันบ่งบอกถึงอาการอ่อนเพลียทั้งนี้อาจเป็นด้วยเสียเลือดมากหรือต้องทนต่อความเจ็บปวดหรืออาจจะทั้งสองอย่างก็เป็นได้เปลของมันได้รับการวางลงอย่างระมัดระวังไอ้ลูกน้องคนหนึ่งจัดการเอาผ้าขาวม้าชุบน้ำแล้วเอามาเช็ดตามหน้าตามตาตามเนื้อตามตัวให้กับหัวหน้าของมันมันเป็นภาพที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีอย่างที่สุด กำลังที่เหลือนั่งยองๆเรียงกันที่ริมน้ำเป็นแถวหน้ากระดานต่างคนต่างวักน้ำใส่ปากลูบหน้าเพื่อบรรเทาความกระหายและอากาศร้อนในหน้าแล้งนั้น เอ็ม สิบหก ทั้งสิบสองกระบอกจากแนวของพวกล่าสังหารถูกประทับเล็งหมดแล้วไม่เคยมีโอกาสใดเหมาะเท่ากับครั้งนี้อีกเลยศัตรูยี่สิบสองคนนั่งเรียงกันให้ยิงการตัดสินใจของจ่าดาวเหนือมักได้ผลเสมอ อ้ออ้ออ้อ กระสุนเหล็ก เอ็ม สิบหก จำนวน สิบสอง นัดจากกระบอกละหนึ่งนัดเท่านั้นด้วยระยะเพียงห้าสิบเมตรไม่พลาดเลยแม้แต่นัดเดียวร่างผกคครบเท่าจำนวนกระสุนถูกกระสุนเจาะเข้าเต็มแผ่นหลังคว่ำลงไปในน้ำทันทีในบัดดล เอาหัวหน้าออกไปเร็วเสียงไอ้ผกคคนหนึ่งสั่งการพวกล่าสังหารที่ยังปักหลักนิ่งอยู่เห็นแล้วว่าผกคสองคนเข้าหิ้วปีกร่างไอ้สหายโชจากไปออกไปทันทีในทิศตรงข้ามกับเสียงปืนไอ้ผกคที่เหลือตั้งคว้าปืนของตนวิ่งเข้าที่กำบังชั่วพริบตาเดียวมันก็สามารถยิงตอบโต้ออกมาได้ อาก้าไม่รู้กี่กระบอกต่อกี่กระบอกระดมปล่อยกระสุนเข้าสู่แนวป่าด้านที่มาของเสียงปืนเกือบจะพร้อมกันแต่ไม่ได้ผลอะไรเพราะกระสุนไม่สามารถลดที่กำบังของพวกล่าสังหารได้เลยไม่มีการตอบโต้ใดๆจากพวกล่าสังหารและยังไม่มีการถอนตัวตามแผนเดิมเพราะผกคมันไม่ได้ลุกเข้ามาแผนย่อมเปลี่ยนแปลงได้เสมอพวกล่าสังหารมองออกแม้จะไม่มีคำอธิบายการวางกำลังเป็นครึ่งวงกลมทำให้บางคนมองเห็นด้านข้างของไอ้พวกผกคที่ยิงตอบโต้ได้และแล้ว ไอ้เชษที่อยู่ทางปีกขวาสุดปล่อยกระสุนอีกนัดนัดเดียวเท่านั้นเข้าซี่โครงไอ้ผกคอย่างจังจนมันถึงกับหงายท้องเอาหลังตีดินในบัดดล อากาสามสี่กระบอกตอบโต้ไปทางไอเชษแต่ไม่สามารถระคายผิวมันได้ อ๋อ เอ็ม สิบหก จากไอเล็กอีกหนึ่งนัดเจาะสี่ข้างไอ้ผกคอีกคนในระยะเพียงห้าสิบเมตรมือระดับนักล่าสังหารแล้วไม่มีพลาดไอ้ผกคตอบโต้มาทางไอเล็กอีกเช่นเดิมคือไม่มีเสียงตอบโต้ใดๆจากไอเล็กเหมือนกันพวกล่าสังหารกำลังสนุกกับเกมนี้เสียแล้วความคิดเรื่องการถอนตัวเป็นอันยกเลิกเพียงชั่วระยะเวลาไม่กี่นาทีสามารถเด็ดชีพมันลงได้ถึงสิบสี่ชีวิตดังนั้นเกมการเด็ดชีวิตมนุษย์จึงต้องดำเนินต่อไปเพราะมองเห็นอยู่แล้วว่ามันยังเหลืออยู่อีกแค่หกคนเท่านั้นเองมันควรจะตายทั้งหมดเมื่อมันพบกับมือระดับนักล่าสังหาร